สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปราริฉัตรบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยนะคะ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวัดบึงไม้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยว่าเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่อง เหมือนต่างสร้างสรรค์นะคะ รายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ เรามาดูในเรื่องของจังหวะนะคะ จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะคะจังหวะเนี่ยหมายถึงความถี่และความห่างซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง สม่ำเสมอและไม่สม่ำเสมอนะคะ ส่วนตำแหน่งเนี่ยหมายถึงที่อยู่หรือที่ตั้งของสิ่งที่มองเห็น ซึ่งเป็นจุดสนใจนะคะ หรือจุดเด่นในงานศิลปะนั่นเองนะคะ เราไปดูกันต่อเลย นะคะ เรามาดูในเรื่องของจังหวะนะคะ และตำแหน่งในสิ่งแวดล้อมนะคะ ในธรรมชาตินะคะ จังหวะแบบไหลลื่น หมายถึงการจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้นะคะ ความรู้สึกเนี่ยต่อเนื่อง และเชื่อมโยงนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึก นะคะ ว่ามีการเคลื่อนไหว ทำให้ดูมีลีลาที่สวยงามนะคะ นักเรียนดูในภาพนี้เลย นักเรียนเห็นไหม เห็นท้องฟ้าไหมคะเห็นน้ำไหมคะ อันนี้คือเป็นการไหลลื่นนะคะของก้อนเมฆนะคะ เป็นการไหลของกระแสน้ำนะคะ ทำให้เราเห็นจังหวะแบบไหลลื่นที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็ นะคะ ดูภาพแล้วก็จินตนาการว่ามันจะเป็นเมฆที่มันไหลนะคะ ไหลไปตามธรรมชาติแล้วก็น้ำนะคะก็จะไหลเองไปตามธรรมชาตินะคะ ตามจังหวะของน้ำของก้อนเมฆนะคะ ที่ไหลนะในท้องฟ้านะคะ อ่ะ เราไปดูกันต่อเลย นะคะ จังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ หมายถึงการจัดช่วงจังหวะของวัตถุที่เรียงจากเล็กไปใหญ่นะคะ หรือใหญ่ไปเล็ก จากสีอ่อนไปสีแก่ หรือจากผิวเรียบไปผิวหยาบนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของระยะหรือปริมาณนะคะอ่านักเรียนดูในภาพแรกนะคะ ภาพแรก นักเรียนดูกันในภาพแรกเลยคือภาพนี้นะคะ ภาพนี้ นะคะ อันนี้คือจะบ่งบอกนะคะ การจัดช่วงจังหวะ จากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ การจัดช่วงจังหวะจากใหญ่ไปหาเล็กลดหลั่นตามลำดับนะคะ อันนี้คือการลดหลั่นตามลำดับนะอ่ะต่อไปเราไปดูในภาพที่สอง นะคะ ในภาพที่สองคือภาพของการระบายสีดอกไม้ นะคะ การระบายสีดอกไม้ เขาก็จะบอกเหมือนจะระบายในช่วงจังหวะที่เข้มไปหาอ่อนนะคะ หรือจากสีเข้มไปสีอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะบ่งบอกอ่าภาพนะคะอ่าจังหวะของสีภาพนะคะ ว่ามีระดับสีเข้มไปหาสีอ่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นจังหวะของภาพนะคะ จังหวะของภาพนี้ก็คือระยะห่างของเสาที่ทำไมคะ เว้นระยะห่างที่เท่ากันนะคะ และการทาสีที่สลับกันทำให้มีจังหวะที่ทำไมคะ เท่ากันนะคะ ให้ความรู้สึกที่มีความมั่นคงและมีสีสันที่สวยงามนะคะ นักเรียนดูเสานะคะ เขาดีไซน์เสาเป็นดินสอ สอง บี นะคะ เป็นเสาดินสอ สอง บี ที่มีระยะห่างที่ เท่ากันนะคะ ระยะห่างของเสาที่เท่ากัน และมีสีสันที่บ่งบอกความสดใสนะคะ น่าอยู่ไหม โรงเรียนนี้น่าอยู่ไหม อ่า น่าอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ต่อไปอันนี้คือทุ่งดอกอะไรเนี่ย อันนี้คือทุ่งดอกกระเจียวนะคะ จังหวะของภาพนี้คือระยะห่างระหว่างดอกไม้ที่ไม่เท่ากันนะคะ จึงทำให้ภาพนี้เนี่ยดูมีความรู้สึกที่โดดเด่นและน่าสนใจนะคะ การเว้นระยะห่างของดอกเนี่ยเราไปจัดให้เขาไหมคะ เราไม่ได้ไปจัดให้เขาแต่ระยะดอกเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเลยนะคะ จังหวะของดอกสวยไหมคะ อันนี้คือทุ่งดอกกระเจียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่า วิชาศิลปะมีการบ้านด้วยนะคะ มีการบ้านอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จังหวะแบบไหลลื่น หมายถึง หมายถึงอะไรล่ะ อ่า หมายถึงอะไรล่ะ ครูจอยสอนไปแล้วนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงไปด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ จังหวะแบบที่มีการลดหลั่นหมายถึงอะไร นะคะ เขียนลงไปนะคะ การบ้านมีอยู่สองข้อ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบนะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสมุดนักเรียนดูก่อนว่าสมุดที่คุณครูแจกไปให้มีพอหรือเปล่า นะคะ ถ้าสมุดมีพอให้นักเรียนเขียนสมุดเล่มใหม่นะคะ เล่มเล็กลงไปได้เลย แต่ถ้าสมุดของนักเรียนไม่พอ ให้นักเรียนใช้สมุด ร่วมกับ สมุดสุขศึกษาและพละศึกษา แต่ให้นักเรียนใช้ด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ให้นักเรียนเขียนด้านหลังมาด้านหน้านะคะ แล้วเขียน วิชาบ่งบอกด้วยว่าคือวิชาศิลปะนะคะ วิชาศิลปะ แล้วก็เขียนข้อหนึ่งโจทย์ว่ายังไง แล้วก็ใส่คำตอบลงไป ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ถามครูจอยในไลน์กลุ่ม หรือไม่งั้นถามส่วนตัวก็ได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัว หรือถ้ามีเบอร์ครูจอยโทรมาหาได้เลยนะคะ วันนี้ครูจอยก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ มีอะไรนักเรียนโทรถามหรือไลน์ถามครูจอยได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ครูจอยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ นักเรียน บ๊ายบายค่ะ